ข้าพเจ้า นายทักษิณ เชื้อสูง ผู้อำนวยการโรงเรียนจินดาสินธวานนท์ ผู้แทนครูและผู้ร่วมชุมนุมณแห่งนี้ ขอปฏิญาณตนว่า ข้อ 1 ข้าจะบำเพ็ญตน ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี ให้สมกับได้ชื่อว่าครู ข้อ 2 ข้าจะอุทิศตน ตั้งใจสั่งสอน และอบรมศิษย์ให้เป็นพลเมืองดี เพื่อเป็นพลังพัฒนาประเทศชาติ ข้อ 3 ข้าจะรักษาเกียรติยศชื่อเสียง ของคณะครู บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นประโยชน์แก่สังคม
ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการทักษิณ เชื้อสูงเป็นอย่างสูงค่ะ เชิญทุกท่านนั่งค่ะ